สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้แอดมีเรื่องเล่าหลอนๆมาเล่าให้ฟังเช่นเคยค่ะ เป็นเรื่องรถไฟสยองกลางป่า เรื่องนี้เป็นเรื่องหลอนอันดับหนึ่งที่เว็บเอ็มไทยได้จัดอันดับเอาไว้ด้วยค่ะ เริ่มเรื่องจากสมัยที่ผมเป็นเด็ก ผมเป็นคนที่ติดพ่อมากๆ ชอบร้องตามเวลาพ่อไปทำงาน ครั้งหนึ่งพ่อผมต้องไปทำงานตอน5 ทุ่ม ตอนนั้นผมอยู่ป.3 อยากไปทำงานกับพ่อมากๆ แต่กลัวพ่อไม่ให้ไป เพราะพรุ่งนี้มีเรียนหนังสือ และพ่อมักจะแอบลุกจากเตียงเพื่อไปทำงาน โดยที่ผมยังหลับอยู่ วันนั้นผมเลยเอาเชือกผูกปลายเท้าผมกับพ่อไว้ด้วยกัน พอพ่อลุกจะไปทำงาน เชือกจะกระตุก และผมก็จะตื่น และก็ขอไปด้วย สรุปว่าการตื้อของผมได้ผล ในที่สุดผมก็ได้ไปทำงานกับพ่อด้วย และรถขบวนที่ไปวันนั้น เป็นขบวนรถสินค้า มีหัวรถจักร1ตู้ ตู้สินค้า 12 ตู้ และตู้สัมภาระที่มีเครื่องห้ามล้อ ซึ่งตู้นี้คือตู้ที่พนักงานใช้ทำงาน บนขบวนรถมีผม พ่อผม และก็เพื่อนพ่อ รวมทั้งหมด3ชีวิต ขณะที่รถไฟแล่นไปเรื่อยๆ เวลาขณะนั้นประมาณ 2:00 ก็เกิดเหตุการณ์หัวรถจักรเสีย ต้องจอดรอเปลี่ยนหัวจักรใหม่ ตอนนั้นรถจอดนิ่งๆ รอหัวรถจักรมาเปลี่ยนกลางป่าเขามืดๆ ไฟก็ไม่มี ในตู้ที่เราอยู่นั้นมืดมาก เพราะว่าหลอดไฟบนตู้เสีย ผมจึงเดินออกมาที่ท้ายตู้ ซึ่งท้ายตู้สัมภาระนี้จะมีคล้ายๆพวงมาลัย ซึ่งเอาไว้ห้ามล้อ ผมก็มายืนเกาะเอาไว้ แล้วมองดูไปรอบๆ ก็ยังพอมองเห็นอะไรบ้างจากแสงจันทร์ที่ส่องมา โดยรอบๆที่เห็นก็เป็นป่า เป็นภูเขา ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีบ้านคนอยู่แถวนี้ ขณะที่มองเพลินๆอยู่นั้น ผมก็สังเกตเห็นแสงไฟสปอตไลท์ สว่างมาก วิ่งมาจากทางหัวขบวนรถ เหมือนจะมีรถไฟอีกขบวนวิ่งสวนมา แต่ผมก็ไม่ได้สนใจมากนัก แต่พอขบวนรถเริ่มใกล้เข้ามา ผมก็มองออกไป มันเป็นขบวนรถโดยสาร แต่ตู้โบกี้แปลกมาก เหมือนเป็นโบกี้ที่เลิกใช้งานไปแล้ว มันดูทั้งเก่าและโทรมมากๆ รถไฟขบวนนี้วิ่งช้าๆ ช้าจนผิดสังเกต ผมมองไปที่ตู้โดยสาร เห็นผู้โดยสารนั่งกันเต็มปกติ แต่ที่แปลกคือ ทุกคนนั่งหันหน้ามองกันและกัน หน้านิ่งๆ จ้องหน้ากันเอง เขาไม่ได้มองมาที่ผม แต่เมื่อผมมองไปที่เขาสักพักหนึ่งแล้ว ผู้โดยสารเหล่านั้นก็เริ่มหันมามองที่ผมพร้อมกัน ตอนนั้นผมก็รู้สึกแปลกๆแล้ว ต่อมาทุกคนเริ่มยิ้มให้ผม แต่ปากของแต่ละคนค่อยๆกว้างขึ้น กว้างขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบถึงใบหู ตอนนั้นผมอึ้ง บอกไม่ถูกว่ากลัวหรือเปล่า แต่มันก้าวขาไม่ออก ผมยืนดูรถขบวนนั้น ค่อยๆวิ่งผ่านไปอย่างช้าๆ ทุกคนยังคงฉีกยิ้มมาที่ผม และขบวนรถก็ค่อยๆวิ่งหายไปในความมืด เข้าไปในป่าอีกด้าน ผมยังยืนเกาะอยู่ที่พวงมาลัยห้ามล้อ ตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้ว่าตัวเองยืนตรงนั้นนานแค่ไหน จนพ่อเดินมาเรียกให้เข้าไปในตู้ เพราะหัวรถจักรมาเปลี่ยนแล้ว ขบวนรถของผมจึงค่อยๆวิ่งจากจุดเกิดเหตุนั้นไป ต่อมาเมื่อถึงสถานีปลายทางในตอนเช้า ผมยังไม่เล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง แต่ถามพ่อว่าช่วงเวลานั้นที่เรารอเปลี่ยนหัวจักรอยู่กลางเขา ได้มีขบวนรถโดยสารวิ่งสวนมาหรือไม่ พ่อบอกไม่มี เพราะทางนั้นมีรางรถไฟแค่รางเดียว คือรางที่ขบวนเราอยู่ จะมีรถขบวนอื่นสวนมาได้ยังไง แค่นั้นแหละ ผมกลับเข้าไปนอนในรันนิ่ง และยกเลิกการเที่ยวในวันนั้นทุกรายการ และเมื่อกลับถึงบ้าน ผมก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พ่อฟัง พ่อบอกว่าที่ตรงนั้นเคยมีอุบัติเหตุรถไฟตกราง และตู้โบกี้ตกเขาด้วย มีผู้เสียชีวิตมากมาย และหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยร้องงอแงขอตามพ่อไปทำงานอีกเลย จบเรื่องเล่าในวันนี้แล้ว ฝากกดไลค์และติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ